โอ้ท่านกุย คุณชายเจียงมาแล้วงั้นเหรอ โอ้ลุงกุยสบายดีไหมครับ เจียงอี้เฟย คุณชายใหญ่สมาคมยาสวรรค์ โอ้คุณชายเจียงมาได้ทันเวลาพอดีเลยนะอ๋อทำไมงั้นเหรอ รักษาพิษหายดีแล้วงั้นเหรอครับ โอ้สมกับเป็นคุณชายเจียงนะไม่พูดจาอ้อมค้อมเลยนะเนี่ย เออมีคนที่สามารถรักษาพิษจากราชาผีดิบได้ด้วยจริงๆงั้นเหรอเนี่ย ใช่คนที่ไล่ตามผีดิบนั่นหรือเปล่าล่ะโอ้คุณชายเจียงนี่ฉลาดจริงๆเลยนะเนี่ย เอาล่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า จากนี้จะเอายังไงต่อ เฮ้ยก็แน่อยู่แล้วละในเมื่อบ้านอาผู้มีของดีแบบยาแบบนี้นะ เราก็ต้องรีบยึดมันมาสิยึดมานะ แค่มีแผนการในการจับราชาผีดิบของเราได้ ก็สำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง ในเมื่อตอนนั้นเราเองก็ปล่อยพิษของราชาผีดิบอีกครั้ง เพียงไม่นานเมืองเซียงซีก็จะตกเป็นของเราอย่างแน่นอน แม้แต่เจียงหนานเองก็ตาม โอ้ ลุงกุยนี่ถึงจะแก่แต่ก็เหลี่ยมจริงๆเลยนะครับเนี่ย ฮ่าฮ่าแน่อยู่แล้วละ ส่วนการเตรียมการล่ะครับ โอ้ไม่ต้องพูดเลยละคุณชายเจียงบ้านอาผู้ต้อนรับคำเชิญไปแล้วละ อีกพรุ่งนี้นะ นอกจากจะมีปรมาจารย์ชวนชื่อกับคุณชายตระกูลลู่มาแล้ว ฉันก็ได้รับคำเชิญจากผู้ที่มีชื่อเสียงในเมืองไห่ตงมาด้วยละ อ๋อปรมาจารย์ไห่ตงนั่นเหรอครับ คนที่จัดการเทียนเหลยนั่นหรือเปล่าละ โอ้ใช่แล้วละ โอ้ดี ขอแค่ได้เลือดของพิษราชาผีดิบมาและบ้านอาผู้จื้อกุย ไม่ว่าอีกฝ่ายจะยื่นข้อเสนอเท่าไหร่ เราเองก็ตอบรับให้หมด โอ้เข้าใจแล้วละ โอ้ว่าไงฟงหูสบายดีหรือเปล่า โอ้สื่อหลานไม่ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ย โอ้ถ้าฉันแก่อีกหน่อยแล้วก็ฉันคงตายไปแล้วละ โอ้ท่านหูเองก็พูดเล่นเกินไปนะครับ แข็งแรงแบบนี้ ต่อให้ยังอีก10 ปีก็ยังดูหนุ่มแน่นเหมือนเดิมนะครับ โอ้ ลู่จืองั้นเหรอ ฮ่าฮ่าแกอย่างฉันนะจะไปสู้เธอได้ยังไงกันเพิ่งแค่30ก็ได้เป็นปรมาจารย์แล้ว สงสัยไม่มีใครเทียบได้อีกเลยละ โอ้ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะครับ ท่านหูนี่ก็ชมผมมากเกินไปแล้ว โอ้ท่านอาจารย์ทั้งสองคนเชิญเข้าด้านในก่อนได้เลย เชิญเชิญ สองคนนั่นเป็นยังไงบ้าง เฮ้อรวมพล เสี่ยวเฉินมาแล้วงั้นเหรอ เซนส์ของฉันนี่แม่นจริงๆเลยนะเนี่ย เฮ้ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ ตระกูลชื่อรวมตัวยอดฝีมือคนอื่นที่มีเป้าหมายในการจับตาราชาผีดิบอยู่ก็เลยมาช่วยกันสิแต่เธอน่ะทำไมถึงมาที่นี่ละถ้าถูกลากออกไปแล้วก็พวกเราช่วยไม่ทันหรอกนะ ดูท่าแล้วเมื่อวานเขาน่าจะเป็นคนที่มีพื้นเพที่ไม่ธรรมดาอีกอย่างแถมซินเสี่ยวหลู่เองก็ยังชอบเขาอีกยิ่งทำให้ฉันนั้นอยากรู้เข้าไปอีก โอ้พูดแบบนี้นะกะจะดูถูกผมใช่หรือเปล่าอย่าดูถูกเลยนะมันจะทำให้คุณนั้นดูถูกตัวเองมากกว่า เฮ้อไม่รู้เป็นเพราะเจียงถงหลานหรือเปล่าแต่ฉันรู้สึกคุ้นเคยกับเฉินเย่หลานนี่จริงๆเลยนะเนี่ย ฮ่าฮ่าเด็กแบบเธอนี่พูดดีๆไม่เป็นเลยหรือไงกันถ้าฉันมีลูกแบบนายนะฉันเอาขี้ยัดปากนายตั้งแต่เด็กแล้วละเฮ้อคุณป้านี่ดูถูกผมเกินไปแล้วละจะบอกอะไรให้นะแค่ลูกป้านะมีดีเท่าผมสัก10%แค่นั้นเองก็ฝันดีแล้วละ ฮ่าฮ่าอย่าทำเป็นอวดดีเลยละ โอ้ป้าหลานหลานเจียมาทำอะไรงั้นเหรอเหมาแล้วงั้นเหรออี้ไฟฉันกำลังโทรหานายพอดีเลยละ โอ้ก็เห็นว่ากำลังคุยกันสนุกสนานอยู่เลยนะไม่แนะนำให้รู้จักกันหน่อยงั้นเหรอ อ๋อนี่นะเสี่ยวเฉินนะเพื่อนฉันเอง อ๋อสวัสดีนะฉันเจียงอี้เฟยนะ เป็นลูกพี่ลูกน้องของหลานเจียนะ เสี่ยวเฉินอี้เฟยกำลังทักทายนายอยู่นะ อะฮัม โอ้ยฉันขอเตือนแกไว้ก่อนเลยนะอยู่ห่างๆเสี่ยวหลานเข้าใจหรือเปล่าไอเด็กโง่ อี้เฟยเฮ้อ อย่าเพิ่งโกรธไปสิครับผมเองก็แค่พูดหยอกล้อเล่นนะก็เท่านั้นเองรีบเข้าไปข้างในกันเถอะกิจกรรมจะเริ่มแล้วล่ะ อะแฮมอะแฮมก่อนอื่นก็ขอยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านที่มาเข้าชุมนุมในการจับราชาผีดิบนะครับผมในนามของตระกูลชื่อขอขอบคุณมากจริงๆเลย ว่ากันว่าพลังที่ยิ่งใหญ่นั้นมาพร้อมภาระอันใหญ่ยิ่ง ราชาผีดิบนั้นดุร้ายมากเลยละมันจะทำลายเมืองเซียงซีของพวกเราให้ตายกันหมด เราจะต้องจับมันให้ได้ก่อนนี่คือภารกิจของเราโอ้ตระกูลชื่อช่างมีประเสริฐเสียจริงเลยนะยอมสละแรงกายแรงใจเพื่อช่วยภารกิจในการรักษาพิษของราชาผีดิบโอ้พวกเรานี่ขอชื่นชมเลยละ อะฮัมฮึกเหิมเกินไปได้ละแต่กูเองก็พูดผิดนั่นแหละทุกคนนะไม่ต้องกังวลไปหรอกนะเพราะวันนี้นะมีคนคนหนึ่งที่หาวิธีการรักษาพิษของราชาผีดิบได้แล้วละ เฮ้อจัดการพิษราชาผีดิบงั้นเหรอใครกัน ฮะแม้แต่คนจากคลังยาก็มางั้นเหรอเออเฮ้อประมุขอาผู้ ช่วยแสดงตัวหน่อยนะครับ โอ้ถ้าอยากได้มุกเม็ดนี้ก็ฉันเองก็จะให้ก็ได้นะ แล้วก็ช่วยปราบราชาผีดิบให้ด้วยล่ะ แต่ว่าฉันมีข้อแม้ นั่นก็คือต้องยกราชาผีดิบให้กับบ้านอาผู้ โอ้ไม่ได้หรอก อย่าลืมสิว่าถ้าใครจับมันได้คนนั้นเองก็ต้องเอาไป เฮ้อถ้ายกให้เธอแล้วถ้าเธอคุมมันไม่ได้จะทำยังไงต่อล่ะ จะให้จับมาอีกรอบมันเริ่มไม่เอาหรอก เฮ้อฉันเองก็อยากจะถามเหมือนกันล่ะประมุขซื่อเหมือนกันนั่นแหละ ว่าทำไมบนยันที่ใช้ผนึกราชาผีดิบถึงได้มีร่องรอยของพิษจากบ้านตระกูลอาซื่อด้วยล่ะ ฮะ นี่มันบ้านะอย่าพูดอะไรบ้าๆนะ ฉันว่าเธอน่ะรีบส่งมุกมาให้ฉันเถอะ เฮ้อช่วยคนได้ตั้งเยอะเลยนะ นี่ถือว่าหายกันแล้วละ อ๋ออย่างนี้นี่เองที่แท้ตระกูลซื่อก็มีจุดประสงค์แบบนี้นี่เอง เอ้ยหุบปากไว้นะจะให้หรือไม่ให้ การเจรจาครั้งนี้ไม่เป็นผลนะงั้นฉันเองก็ไม่ช่วยแล้วละเฮ้อช่วยตัวเองไปเถอะ เฮ้ยคิดจะหนีกันเหรอพวกกิกี้มาแล้ว เอ้ยทำไมงั้นเหรอจะมาแย่งหรือไง เฮ้ยวันนี้คนมาตั้งเยอะต่างก็มาช่วยในการจัดการเรื่องราชาผีดิบในเมืองเซียงซีในฐานะที่คุณนั้นเป็นผู้นำตระกูลไม่ให้ความร่วมมือแบบนี้ถือว่าไม่ดีเลยนะครับ เฮ้อไม่ให้ความร่วมมือกันเหรอฉันว่าพวกคุณนะใช้การชุมนุมในครั้งนี้บังหน้าทำเรื่องที่โหดร้ายเอาไว้มากกว่านะเอ้ยไอ้นี่มันรู้ มีแต่จะเอาฉันว่าประมุขซื่อทำเกินไปแล้วละใช่ใช่จะไม่ให้หรือให้ก็เป็นสิทธิ์ของเขานี่นะเฮ้ย ขายหน้ากันหมดแล้วพวกแกรออะไรอยู่วะ อี้เฟยจะทำอะไรนะหรือว่าเฮ้ยอย่ามาแทรก เฮ้ยจับเขาไว้จับเขาไว้ให้เขาส่งยามาให้ได้ครับผม ตูมเฮือกิกี้กระเด็น ฉันน่ะว่าพวกคุณนะแย่งผิดคนแล้วละถ้าอยากจะได้มุกเม็ดนี้ก็มาเอาที่ฉันซิ เฮ้ล้วยฉันงั้นเหรอ ฮ่าฮ่ามีนักสู้มาด้วยงั้นเหรอที่แท้บ้านอาผู้เองก็เตรียมนักสู้มาเหมือนกันนี่นะ ประมุขซื่อเข้าใจผิดแล้วละนี่นะหลานของฉันเองตอนเด็กๆนะยังถูกฝึกจนหนักเป็นบ้าเลยละเฮ้อเขาจะมียาแบบนี้ได้ไงกันล่ะอย่าไปฟังเขาเลยเถอะ นี่ป้านะขนาดช่วยยังแซะเข้ามาแบบนี้รู้ไหมเขาเรียกว่าตบหน้าลูบหลังนะ เฮ้ยเด็กนี่รีบกลับไปเลยนะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเธอ เฮ้อบ้านอาผู้เป็นหนึ่งในเสี้ยนหนามในสมาคมยาสวรรค์ทำไมฉันถึงไม่คิดเรื่องนี้นะ เฮ้ยไอเด็กนี่มันมาได้ไงกันนะเนี่ยเฮ้ยไม่รู้หรอก ไม่มีที่มาที่ไปแบบนี้น่ากลัวมากเลยนะเนี่ย คุณป้านะไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอกผมนะไม่ได้ก่อเรื่องหรอกนะ ไม่เป็นไรหรอกท่านอาถ้าเสี่ยวเฉินพูดแบบนี้แล้วแสดงว่าเขาวางแผนไว้แล้วละเชื่อใจเขาเถอะแต่ว่า เฮ้อเจียงถงหลานพาอาของเธอน่ะไปก่อนเถอะ ฮ่าฮ่าไอเด็กเปรตสารวันดีๆไม่อยากจะไปอยากจะลงนรกเองสินะแกคิดว่าคนเดียวจะปกป้องบ้านอาผู้ได้งั้นเหรอเฮ้ยอ่อนอันซะจริงไปจัดการมันซะโอ้ยช่าตายซะเถอะไอเด็กน้อยตู้มหมัดเดียวเลยมือเดียวดิตบมือเดียว เฮ้ เฮ้ปรมาจารย์งั้นเหรอเป็นไปได้ยังไงกัน รู้ไหมฉันเกลียดอะไรมากที่สุดหลอกลวงแก่งแย่งหักหลังไร้สัจจะ นั่นก็คือคนอย่างพวกแกยังไงล่ะ โอ้ดูท่าแล้วไอเด็กนี่เอามาอยู่แล้วละแม่งเอ้ยฆ่ามันให้ได้สิทุกคนฟังนะใครที่ฆ่าไอ้นี่ได้ฉันให้100 ล้านหยวน
Let's go.
ฉันเอง ฉันไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาตัดหน้าตำแหน่งปรมาจารย์ไปได้ก่อนหรอกฉันจะต้องเป็นปรมาจารย์ที่อายุน้อยที่สุดคนแรกให้ได้เลย
Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Profit, spitting hot shit. Off topic, chronic. I think I motherfucking lost it.